You match my heart, my heart. แต่การรักษาเธอไว้มันยากกว่าที่คิด รักมันต้องมากกว่าจะใช่ Ooh, yeah.
กว่าจะเจอใครคนหนึ่งที่ตรงกับใจมันยากมาก แต่การที่จะรักษาเธอไว้มันยากยิ่งกว่า เจอเธอแล้วมันโลกมันพอดี แต่ความรักมันต้องใช้มากกว่าโชคชะตา Stay with me, Stay with me. Yeah. ฉันใช้เวลาเดินมานาน ผ่านคนมากมายแต่ไม่มีใครทำให้ใจมันสั่นเท่าเธอ พอเจอเธอทีโลกมันนิ่งเหมือนหัวใจรู้ทันทีว่านี่แหละตรงกับใจ แต่ความรักมันไม่ง่ายเหมือนตอนเริ่ม วันแรกมันหวานแบบไม่ต้องพยายาม แต่พอนานไปเราเริ่มเห็นข้อเสียของกันและกันเริ่มมีช่องว่างที่ใครก็ไม่ตั้งใจสร้างฉันกลัวการเสียเธอมากเพราะเธอคือคนแรกที่ฉันรู้สึกว่าใช่จริงๆ แต่พอรักมันลึกขึ้นความกลัวมันก็ลึกตาม กลัวว่าจะทำพลาดว่าจะดูแลเธอไม่ดีพอ Yeah. รักที่จริงมันต้องใช้ effort
ไม่ใช่แค่ feeling and I'm trying, trying.
แม้บางครั้งจะกลัวว่าจะทำมันหล่นมือกว่าจะเจอใครคนหนึ่งที่ตรงกับใจมันยากมาก แต่การที่จะรักษาเธอไว้มันยากยิ่งกว่า เจอเธอแล้วเมื่อโลกมันพอดี แต่ความรักมันต้องใช้มากกว่าโชคชะตา Don't fade away, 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 away. Yeah. ฉันไม่อยากให้เธอคิดว่าฉันไม่สน แค่บางทีฉันกลัวจนพูดไม่ออก รักที่เจอลำบากมันทำให้ฉันยิ่งหวงเพราะรู้ดีว่าไม่ใช่ทุกวันที่จะเจอใครตรงกันแบบนี้ ฉันพยายามจะโตขึ้น เลิกนิสัยแย่ๆที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันอยากเป็นคนที่เธอไว้ใจได้ ไม่ใช่แค่คนที่เธอชอบในช่วงร่างแล้วก็จางไป ฉันอยากอยู่ข้างเธอให้นานที่สุด แม้จะกลัวว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ แต่ฉันจะพยายามจนสุดทาง เพราะคนที่ตรงหัวใจมันไม่ได้เข้ามาบ่อยๆ
Stay, please stay.
ไม่ใช่เพราะฉันกลัวเหงา แต่เพราะเธอคือคนที่ฉันอยากให้เห็นอนาคตของฉันดู Don't fade away, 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 away. กว่าจะเจอใครคนหนึ่งที่ตรงกับใจมันยากมาก แต่การที่จะรักษาเธอไว้มันยากยิ่งกว่า เจอเธอแล้วเมื่อโลกมันพอดี แต่ความรักมันต้องใช้มากกว่าโชคชะตา
Right person, hard to keep fade out.